สวัสดีค่ะเอสุรภาชาแนลค่ะ วันนี้เอจะพาทุกท่านมาดูคนดังลงสระนะคะว่าเขาจะเป็นยังไง
บ่ได้ดังหยังนะครับ ดังไฟเด้บ่ได้
ใส่นี่นั่นเด้บ่แม่นปลาบ่ค่ะนั่นอยู่ในนั่นนั่นนั่นปลาตัวนั้น
ปลาออกมาเบิด
ปลาเอาออกบ่เบิดค่ะ
นั่น
เฮ้ยยังมา ปลาคอ โอ้เพิ่นคือมีอุปกรณ์สอนดีแท้ค่ะ
บ่ได้ดอกมันต้องเอา ไปสางซะก่อน
เอาไปสางแล้วค่ะนี่
มันสอนบ่ออก
สอนขึ้นมาแล้วก็กองไว้นี่เลยบ่ค่ะเดี๋ยวนี้ฟังเว้านี่ มีหลายอันอยู่ตัว อุปกรณ์ตัวนี้เอิ้นดางบ่ค่ะ โอ้ยพุ่นน่ะดางเพิ่มบักใหญ่หนึ่ง โอ้ยบักหอยอยู่กูหม่องหนูเก็บออกจากหน้าจนมา อ้าวสางก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นย่ามบ่าย 2ค่ะ ของวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ
นี่เสือดำน่ะโทรศัพท์
โอ้คุณนะ เต็มสาเลยตัวนี้ดางอันหนึ่งนี่ โอ้คักแห้งเนาะค่ะคุณนะ
โอ้ยยังคืออยู่ข้างแข่ง
พุ่นปลาตัวหนึงนั่นค่ะปลาตัวหนึง เห็นว่าได้ตัวใหญ่กระทิมตัวน้อยเนาะ <laughs> ได้ใหญ่แล้วเลื่อมน้อย ตีนอยู่เทิงค่ะ นั่นล่ะยังว่าใหญ่คนดังมาสอนเอาตีนดางขึ้นเทิงแล้ว วิธีสังเกตนะคะก็เบิ่งจากลูกดางแหนะคะ เพราะว่าตัวลูกดางแหนี่สิเป็นตัวถ่วงน้ำหนักค่ะ
เอออยู่ไสเนี่ยอยู่ไสเนี่ยละน้อยน้อยน้อย
ลูกทีม มาซอยกันปลดนะคะ
บอลบอลบอล มาหันจับหลักไว้ โดนไปปุ๊บปุ๊บ
สานี่เลิกจักเมตรค่ะนี่
แต่ว่าตอนนี้ก็น้ำมันก็เหลืออยู่บ่หลายแล้วครับ
ค่ะ
นาเลี้ยงแล้ว
ค่ะ
ก็เหลืออยู่ประมาณเพียงพอพอดีพอดีละ
พอล้วนดังนะคะ <laughs> ก็สิว่าอุ้ยสาหน้าอะไรคือหลายแต่ไปหน้าเล่านี่ล่ะสิว่า
อย่ามารักพวกผมเด้อ
<laughs>
ไปจูดดากเขาเด้
โอ้ทีมงานมาเลี้ยงเดี๋ยวจะจัดเครื่องดื่มให้จัดเต็ม
อืม
โอ้ยแต่บ่เตรียมกูยังเมาอยู่
<laughs>
ขนาดข้อต้องแดงอะนะหันน่ะ โอ้ย
เมาทาแล้วติค่ะตั้งนี้
มาช่วยกันว่าเขาจะได้จับสลากน้ำมูบอนี่
แสดงว่าสอนขึ้นมากองไว้นี่เลยหิวแห้ง โอ้ได้สางด่างเลย
แม่น ไม่มาแม่ว่า เหรียญมาถามออกกันนี่
มาสอน
จับกินอะไรอันนี้น้ำท่าใส่สิขามาสิ ขามา
ตะมวนเนาะค่ะ
เดี๋ยวเวลาให้เรายิ้มล่ะ
ดึงหมด เออดึงตรงไปสินะ
เพิ่นสิรูดขึ้นอยู่ยามนั้น
เออมาถางมันตรงๆ มันอยู่กันนี่นะ
ยุงอยู่กลางพุ่นค่ะ
ไป พี่ขึ้นมาอีกเว้ย
ปลาค่ะฮับปลาแน่นั่น ปลาออกบ่เบิดค่ะ
ครับ กินได้เนาะท่านเนาะ กินได้เนาะ
โอ้อยู่กลางติ
ขยับไปเรื่อยๆขยับออกไปมันบ่ขยับมันบ่ตีไง
โอ้พุ่นน่ะ อ่ะ เออคือแม่นความเพิ่นอีหลีต่อผุ่นผู้เชี่ยวชาญตัวนี้พุ่น
เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
นอกจากเป็นคนดังแล้วยังเป็นคนสางอีกตัวนี้ <laughs>
เอายกขึ้นขาเทิงขาเทิงมัน ขาไม่ได้
มองไอ้มองก็เห็นแต่ตาค่ะบ่ฮู้ว่าเป็นไผ
มาวัดเนี่ยหลายพุ่นนี่
บ่าววันเมียหลาย หลายนี่จักคนค่ะ แซวกันเล่นนะคะ อ้นอาจารย์นี่เป็นคนมักม่วน
มาวัดเนี่ยหลาย
เนี่ย
ให้ยังให้ไก่ให้ยังจังสิเนาะ
ให้เรา
โอ้
อ้าวทำท่าที่ขบวนเขาเกินมั้งล่ะ
ปลามีแตะโตใหญ่
โอ้ยเดี๋ยวบ่ไหวเว้ย
เกือบบูดพุ่นค่ะคนดังลงสาไปใส่เกือบบูดมันแม่นแนวบ่ค่ะต้องฟาดทีมค่ะ
อายุมันยังคือลงน้ำยากใช่ปะ
เกือบบูดก็เลยต้องเจิดนี่ <laughs> เป็นอุปสรรคซ้ำ
Let's go
เลดโก้บ่ได้เลดโก้จังได้พุ่นผู้สางกะสางอยู่
เพื่อนนั่นพวกแดงมานี่พวกไง พวกแดงไม่ใช่ไหม
ของดีเมืองอุบลหมอ <laughs> ต้องส้มเขาไปเบิ่งอยู่บ่ค่ะ <laughs> กำลังขยาย10 เท่าหุ่นได้นี่
เด็ดเด็ดความอุบล
เอาไป มาแม่มาแม่
เด็ดกว่าของฝากเมืองอุบลกับไฟนี่ละ
กันใช่ไหม สามคน
ผมเป็นทหารเด้อครับ
เดี๋ยวก่อนนะมั้ง
ทหารเหรอ
ไปปลาดุก ไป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 
เอา
หาเพิ่งบ่เป็นหยัง
อ้าว
เดินเดินเดิน
เอาตีนเด้อมึงตีนมึงตีนเอาเถอะผมเป็นหยังดอก เพราะว่าขัน นะมึงตีนมึงตีนดี
ไปลงไปเหรอ ไปเหรอไปเหรอ
สอนดางค่ะต้องใส่คนหนึ่งห้าคน หมวกกระทอดทิมหมดล่ะ <laughs> หกก้นค่ะสอนดางไงเต็มสาเลยค่ะ แน่พูนพูนติดแล้วติดแล้ว ฟังนั่นแม่นกองเชียร์ด้วยค่ะฟังนั่นก็เห็นแต่เชียร์กีฬามาเชียร์เขาสอนดางค่ะ เคยเห็นแต่สอนเห็นแต่ไปเชียร์กีฬาโอ้ โอ้ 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 ม่วนแห้งค่ะพี่น้อง ไอ้ก็เชียร์บอลโลกคุณค่ะตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกยกยกขึ้นยกขึ้นน้อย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 
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาตีนดีๆตีนดีๆ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตมยังวะ เร็ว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  ให้ไวให้ไว
เอาตีนดีๆตีนดีๆ
ให้ไหวว่าสัน
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
เอาตีนก่อนเอาตีนก่อน
ตาอันซ่อนแห้งค่ะพุ่นอุ้ย สิได้เศร้าดางไปสอนอยู่อันเคลื่อนน่ะด้าบาน <laughs> สิเศร้าดางไปสอนอยู่เคลื่อนน่ะล่ะคันสิถือกดีปานนี้เนาะ
เนาะ เป็นน้ำดังเป็นน้ำปลาสาเนาะเนี่ยเนาะ
อ้าว เป็นน้ำหมานน้ำดางหรือเป็นน้ำหมานอีหยัง
ตัววะ ตัวตัว
โอ้ยบ่ว่าแต่สองสามตัวล่ะค่ะเบิ่งจากจังหวะโดด โหนค่ะ
งานงาน
อันสิอายเพิ่นได้บ่ ได้หลายก็สิว่าอันสาพอล้วน
เฮ้ย
อยู่บ่ล่ะ
ได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
บ่
อ่ะ
เอา
บ่อายดอกค่ะ
ฝีมือเว้ยเนาะ
บ่ไอแล้วบ่ไอแล้ว
บ่อายเขาแล้ว นี่ค่ะโอ้
อยู่พี่คนหนึ่งไล่ลงไป
จะกลับอีกจักรอบ
เออ
สอบมาสอบมา
นี่ค่ะ โอ้ปลาคอใหญ่ของแท้ค่ะ
พี่
สามสาม
มาให้สอท่อหามึงมา
อ่า
ให้สอท่อมาหามึง
อาสอท่อมาเก็บปลาค่ะ
สอท่อ ผู้ใดก็ได้สอท่อลงน้ำให้จักบาทเลยนะ
ลงทุนแห้ง อย่าไปแกล้งสอท่อเด้อ
บ่ได้เราไทยมึงนะนี่น่ะพุ่นมันมึงนะ
ตัวใหญ่แห้งเนาะค่ะเนาะ คุณนะ
โอ้ประมาณโลสาม
ผู้ตายทำด้วยสิควมลงไปนี่ก่อนนะคะ
เอ้ยคือตัวใหญ่สอท่อลงให้จักบาทเลยนะ
โหดแน่เนาะ โหดได้หลายแล้วค่ะสอท่อถีบก่อนคือว่า หนูได้ตั้งใจมือมืนสา
พี่
เอาปลาเสียสำบัน
ห่วย
นั่นเด้ค่ะ
หน่อยพี่พี่พี่ไล่ไป หัวนี่ พี่ นั่น
หัวอยู่พุ่นค่ะนั่นหาง
โอ้ย อันหนึ่ง
อันหนึ่งหนึ่งเอาค่อยๆตัวนี้ขึ้นมา
ค่อยๆจับ
โซ่สะก้อนค่ะปลาคอใหญ่ของแท้ว้า
ของแท้ของแท้
นะคะ
ของแท้
นะคะ โอ้ยหอยกระใหญ่ค่ะ บ่ได้ใหญ่แต่ปลาหอยกระใหญ่
สองตัวตัวนี้ สามคน
ได้นี่นี่นี่หันมานี่ นี่หันไป เออยังไม่ เอาเลยนี่มันบ่ได้นี่
เนาะ
พอแล้ว ดังกูยังอีกแล้วเนาะ ใช่ล่ะ
ใส่ละปลาปีกหน้าปีกหลังก็เลยงงซ้ำ
ไหนล่ะบัง
พูนค่ะอยู่ตรงกลาง ทั้งกลางค่ะ
เออ
เอ้า นั่นค่ะปลากองอยู่หัน
คุณปลาตัวเขา
วงหยอกเลย วงหยอกวงหยอก
ปลาสาค่ะ ปุ่นเมืองตะผู้จับนี่หูเลยค่ะ ว่าเจียวชานจับปลาล่ะงาน
เพิ่นเบิ่งแน่หุ่นซองมึงในหุ่น
โอ้ยซองบ่เห็นหรอกค่ะ
สุดยอดมาอีกจังรอบอีกจังรอบ
ซองบ่เห็นค่ะ โอนค่ะได้หลายเติบค่ะไปอีกรอบนึงค่ะ
รอบเดียวจบรอบเดียวจบ
ค่ะ
ห่วยหมวก พอแล้วที่ไปยายหิน
ค่ะ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
จังใดก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิปให้กับช่องสุรภาชาแนลด้วยนะคะ เนี่ยปลาย่างอยู่ค่ะ
โอ้ยเขาไม่มานั่น
อ้าว
เอ๊ะ
นั่นนะเอาไหมค่ะฝากกดติดตามช่องไหมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิปให้กับช่องสุรภาชาแนลด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้